สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปดีๆมีสาระจาก killermorph.com ครับวันนี้พี่หนุ่มยังอยู่กับเราครับ
ครับ
คุณหนุ่มรู้ไหมว่าในขณะที่ killermorph farm โซน A เนี่ย มุ่งมั่น เดินหน้าวงการบอลไพทอนของไทยไปข้างหน้าโดยการสร้าง
ครับ
morph ต่างๆ ที่ขึ้น Hall of Fame สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย ว่างูบอลสัญชาติไทยก็ โดดเด่นทัดเทียมกับงูบอล ต้นประเทศต้นตำรับที่เป็นฟาร์มคืออย่างอเมริกา
ใช่ครับ
เราไม่น้อยหน้าเขาเลยนะ
ครับ
ในขณะที่โซน B ที่ผมดูแลอยู่ เราอย่าเรียกโซน A โซน B ดีกว่า เรา killermorph Team นะ
ใช่ครับ
killermorph Team เรา โดยมีพี่กบก็เป็นทีมขายด้วยใช่ไหมอยู่ในทีมเหมือนกัน
ใช่ครับ
รู้ไหมปีนี้ ทีมเราได้สปีชีส์ใหม่ที่ทำขึ้นมา มีอะไรบ้าง วันนี้ผมเอามาโชว์ วันนี้ขออนุญาตเอาผลงาน ที่ทำได้เป็นผู้บุกเบิก มารายงานเจ้านายแล้วกันครับ
ครับ
ตัวแรกครับสำหรับคนชอบของดำแน่ตัวนี้ กำลังเข้าคราบอยู่ครับ Mexican Black ครับ ตัวนี้ ตำราฝรั่งบอกว่าจริงๆแล้วต้อง brumation อะไรเนี่ย ไม่เห็นจำเป็นเลย ตัวนี้ผมสามารถทำได้โดยไม่ brumation แถม double clutch ได้ ปีนี้ ทำได้2คลัชเช่นเดียวกับในตำราฝรั่งครับ ตัวนี้ Mexican Black King ครับ ตัวที่2นี้เด็ดเลย มั่นใจมากว่าคนไทยแอบหวังมานาน สีสวยไหม
สีสวยครับ
Albino White Water Rosy Boa ครับ เป็นงูบัวที่ค่อนข้างเล็กเขาบอกว่าเล็กมากๆ
อืม
อาจจะเล็กที่สุดในโลกก็ได้ แล้วก็นิสัยดีเชื่องครับ ออกลูกเป็นตัวด้วย เกิดผมทำมารายงานว่า ปีนี้ไม่ได้ขี้เกียจนะ
เอา
บุกมุ่งมั่นไปข้างหน้า Rosy Boa เนี่ยอยู่แถวแถวแคลิฟอร์เนีย ทางตอนใต้ของสหรัฐในเขตชายแดนที่ติดกับประเทศเม็กซิโกครับ นิสัยเชื่องครับ ออกลูกเป็นตัว ปีนี้ โซน killermorph Team ก็ทำได้
ครับ
เห็นไหม
ยินดีด้วยครับ
อันนี้จากเม็กซิโก อันนี้จากอเมริกาก็ทำได้ อีกตัวหนึ่งอยู่กล่องข้างล่าง ดูมันอยากจะออกมาโชว์ตัวเต็มที่แล้ว ตัวนี้มันถ้าจะเร็วต้องค่อยๆค่อยๆจับ มันค่อนข้างไวครับตัวนี้ แต่ออกมาแล้วก็ดู สีสวยครับ ลายเนียบมาก คือ Honduran Milk Snake ครับ Honduran เป็น Lampropeltis ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม Lampropeltis ทั้งหมดนะครับ ใหญ่ที่สุดใน King Milk ทั้งหมด คือโตเต็มที่เนี่ย เมตรกว่าเลย ตัวพ่อแม่พันธุ์หนัก หนักกิโลนึงอ่ะ
อืม
ปีนี้ก็ได้2คลัชใน1ปีเหมือนกันทำได้สบายๆ เป็นไง การพัฒนาของ killermorph Team ของเรา เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมกับความก้าวหน้าของวงการงูสวยงาม การขยายพันธุ์งูสวยงาม สายพันธุ์ต่างประเทศในประเทศไทยว่าไปแล้วเนี่ย คุณหนุ่มว่าไหมจริง ๆ แล้วงูสวยงามจากทุกมุมโลก ผมคิดว่าน่าจะสามารถเพาะพันธุ์ได้ในประเทศไทยทั้งหมดเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสุวรรณภูมิโดดเด่นที่สุดทางภูมิศาสตร์และสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงสัตว์หลายๆชนิด ที่เชียงใหม่ก็น่าจะเหมาะมากๆเลยนะขนาดหมีแพนด้ายังมาเกิดที่เชียงใหม่เลยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปดีๆมีสาระจากเราได้เรื่อยๆนะครับทาง killermorph.com ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ